อิคคิวอยากได้อยู่นาฬิกาใหม่ เฮ้ย ว่าจั่งใด อยากได้อยู่นาฬิกาใหม่ ฮะ บ่อยากได้ เออ บ่อยากได้ก็บ่อยากได้ ไปซะ
เพิ่นอยากได้หาแบบจั่งซั่นแหละ
สิพาไปซื้อขนมนี่ปะ ไปอ๋อ ไปบ่ มาเร็ว มาเร็ว เออ บ่มาก็บ่มา ไป มาขึ้นรถ
ไปแล้วแม่
คัน ครับ ไปนำอยู่
ไป
ไปบ่ครับ
ครับ
โอเค บอกลาเร็ว บอกลากับตั้งดูว่าสิไปซื้อหยังก่อน
ไปซื้อหยัง
ไปซื้อหยังบอกดู อ๋อ พังรถ
ห่วย เพิ่นแพงอยู่ได๋เพิ่น
ไปซื้อหยังบอกเพิ่นเลยแม่
เอากุ้ง
ไปซื้อนาฬิกา ผมไปซื้อเอากุ้งว่าซั่น เพิ่นสิเอากุ้งพวกเดี๋ยวนี้ ไปซื้อนาฬิกาว่าจั่งซี้ เนาะ โอเค ไป เดี๋ยวจะไปซื้อนาฬิกา ไปซื้อนาฬิกาไปฝากไอ้ตังนะครับ โอ้โห ทางรถ <laughs> มุ่น โอ้โห เฮ้ย เสียงหัวไอคิว ไหน ถามเพื่อนดูหา มีเหรอ นาฬิกาแบบนี้ฮะ
แบบไหนคะ
นี่
แบบนี้บ่มีจ้ะ
เดี๋ยวไปซื้อมาแต่กันเลยคิว
เรื่องไม่ได้เอามาค่ะ เอาไว้ นั่นไม่ออกเหรอ
ไม่อออยู่สิ
อันทางโรงเรียนวัด
อ๋อ ไม่ออนี่ เออ เออ
เอากระทุง
เอาถุงนึง อันนั้นได้สิ อ๋อ
เอาสอง
เอาอีกไหม แค่นี้ ไปขึ้นรถ อีคิวหลงร้านนะครับ ขึ้นรถนะบัดนี้ ไปซื้อร้านใด ร้านใด ร้านแม่หยังก็
แม่หุ่น
แม่หยัง แม่อ๋อ
แม่
แม่หยัง แม่อ๋อ แม่อ๋อแม่นเหรอ โอ้ย ดูครับ เขามาเห็นอันนี้นะครับ พูดอะ เห็นนักซิ่งประจำหมู่บ้านนะครับ เบิ่ง มอบ มอบ ปั้น รถผัดอันนั้นเด้ รถเพิ่น สเตอร์รุ่น โอ้ เลี้ยวเข้าโรงเรียนไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราสิไปร้านแม่ออนี่ครับ มาซื้อนาฬิกาให้สตังค์นะครับ ให้อีคิวพามา นี่ใกล้ฮอดแล้ว ฮอดแล้ว ฮอดแล้ว นี่ร้านอยู่ข้างโรงเรียนนะครับ แชร์ ใส่อิคคิวไปถามดู ไปถาม ไปถามเร็ว ใส่ เอิ้นเพื่อนหน่อยไหมเอิ้นเพื่อนเลยไหม
เดี๋ยว เออ
มาเออ เอาอย่างบอกเพื่อน นี่
เบนเทน
เบนเทนนาฬิกาเบนเทน เบิร์ดเหรอ
ไม่มีแล้วเบนเทน
นาฬิกาฮะเบิร์ดละ ก็เอาของเล่นเบิร์ดหลายขนาด โอ้โหอีคิวเอาอย่างใส่อีคิวอี อยากกินอย่าง ป่ามันกินนมเปรี้ยวพู นมอย่างเบิ่งดูหันหน้ามึงโอ้โอวัลตินนี่มันอยู่ข้างกันกับนมเปรี้ยวนึกว่านมเปรี้ยวเอาอย่างอีก
แล็ก
พอแล้วเหรอ
เออ
แค่นี้เหรอ เอาอย่างอีก เอาอย่างอีกเอาอย่างอีกเอาอย่างอีก ไม่อย่าง
เบนเทน
เบนเทนเหรอผมเป็นเบนเทนอันนี้ครับ
เจอร์
เอออเวนเจอร์ นี่เดี๋ยวไอคิวเอาอันนี้บาร์บี้นี่ เอาเหรอ ฮะปานนั้นว่าเป็นกระเทยเพิ่นวะ
แม่น
เป็นกระเทยหรือเป็นผู้ชาย ฮะ โว้ย จับกับว่าได้ ฮะ
คิวเดี๋ยวฉีดยา
เอ้ยเป็นไง
เอาอ่ะ
มันเป่าลูกโป่งอะนะฮะ
เลือกเองค่ะเลือก
เป็นขนม
จับให้ได้อะได้ นั่นเองค่ะซื้ออย่างจังซื้อน้ำเป็น
เอาอย่างขนมฮะ เอาอย่างแม่ขนมฮะเร็วเร็ว
ขนม
เมื่อได้นี่
ขนมนี่
อ๋อ พอเลย พอสำนี้เหรอ อันนั้นได้สะ ไม่เพื่อนเหรออยู่นะนิวเด้นิวเด้ ให้นิวยอ
ขนมให้เอาขนมให้เอานิ้วแม่
ให้นิวยอ
แม่ เพื่อนน้องนิ้วแม่ลูกเอาคือกันกับโตนะ
ใจนิวฮะให้นิวอันไหน
นิว
เออเลือกบ่เป็นได้ต้องยิบให้
อะไรจักบาทนี่
อัน5 บาท
เอาอ่ะ
5 บาท
5 บาท
มันสองอันแน่นอนเหรอ
เป็นได้คนไม่เจอให้มูยิบให้ได้
โอ้ยมันมีแต่แนวเขี้ยวเมียงใช่สะ
นี่เด้น้ำนิ่มจิ้มนี่ น้ำจิ้มนี่
คิวมาใส่ถุง
20 35 36
เอาคิว
ให้ไป
เอาไปแบ่งนิ้ว
45
อ๋อ เท่าไหร่เฮ้ย45เหรอ
ไอ้ที่ไปใจ
น่าจะเอาเนี่ย ว่าเบิร์ดใน45 บาทเลยคิว
ข้าวเงินทอนก่อน
ถ้าเอาเงินทอน โอ้ยเนาะ ย่างเวินๆเลยขอบคุณครับก่อน ขอบคุณครับดีๆขอบคุณครับมันพูดไม่เป็นนี่เอ้ยคิว
ขอบคุณครับ
พูดกับผู้สาวนะเอาอย่างผู้สาวเอาอย่างเนาะ
เอากูจะเริ่มอะไรครับ
ลืมกด อ่านย่างมาตั้งเดี๋ยวคุณนะ
เอาไก่ ปอกไก่
โอเคเอาให้นิว เบิร์ดเลยเนาะ
เอาใส่ดี
นะโอเควันนี้เรา เดี๋ยวเมื่อ นิวเข้าไปแล้วลืมถ่ายเมื่อกี้นี่ฮะ <laughs> เมื่อวันนี้คิวอ่ะ
อืม
ครับ
ครับ
คือบ่ใส่ช่องสลิปหืม หืม ใส่มึงด้วยนี่ฮะ ว่าซื้อให้ตังค์ผมไม่ได้ซื้อซ้ำ มันบ่มีเฮ้ย
ขายมันมีเลย
ไม่หยัง
ขายมันมี
ท่านบ่มีหรอ โอ้ย ไปบอก วุ้ยเมื่อก่อน
บ๊ายบาย
พูดอะบ๊ายบาย <laughs> ไปจะขึ้นรถ เอา หมุน เบิ่งผู้สาวไอ้อีคิว ใส่อย่างน้อได้อย่างอ่ะนะฮะโอ้ ได้ขนมอัน เอลซ่าเอลเซ่นะครับ
ได้ขนมเล็กน้อย
โอเค ถึงแล้ว ลงเนี่ยเหรอไอคิว
อ้าว
ขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับ พูดก่อนเร็วอย่าเพิ่งไป ขอบคุณครับก่อนหันหน้ามาหันหน้ามา
ดีครับ
ขอบคุณครับว่าใหม่ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับมีอะไร
บอหันหน้ามาก่อนว่าให้มันชัดเจนว่าให้มันชัดก่อนแล้วจังไปฉันบอกมาพามาซื้อใหม่เด้อมืออื่นฮะ ขอบคุณครับ
ดีครับ
บอขอบคุณครับเร็วๆขอบคุณ
ผมครับ
เอามือขึ้นมาด้วยเอามือขึ้นมาเอามือขึ้นมาเอามือขึ้นมาโน้ตแบบนี้
ดีครับ
ขอบคุณครับว่าไหมขอบคุณ
ผมครับ ขอบคุณที่รับตั้ง
ครับ บอต้องตั้งเอาใหม่ขอบคุณ
ครับ
เอาใหม่เอามือขึ้นมาเอามือขึ้นมาก่อน
รถ
ลดเอามือขึ้นมาเอามือขึ้นมามามือขึ้นมาไอ้แบบนี้ เอามือขึ้นมาไอ้แบบนี้ ขอบคุณ
ครับ
เอาใหม่ขอบคุณ
ครับ เอ้
ขอบคุณครับหารสิเอาขนมเพิ่นคืนเด้อ
ย ดีครับ
โอ้ยไปเลยบัดนี้เอามือใหม่สิบ่มาซื้อให้อย่าลืมแปรงฟันด้า ปาดย่างไปบ่สนเขาเลยบ้างไหม โอ้ บ๊ายบายก่อนที่คิวบ๊ายบาย บ๊ายบายเลยแม่ ป้าเลี้ยวบ่เลี้ยวหลังเลยบ้างไหมครับโอ้โหชีวิตอีคิว โอเคครับ มื้อนี้พาอิคคิวไปซื้อขนมนี่ครับ ว่าสิพามันไปซื้อไอ้นาฬิกาเบนเทน ให้หลานให้สตังค์นะครับ อยากได้ก็เลยบอกว่าให้ผมเนี่ยไปซื้อให้ บัดนี้พอดีเห็นอีคิว อีคิวบอกว่าซื้อมาแต่ในบ้านก็เลยไปหาให้นะครับ แต่ว่ามันบ่มี มันเบิดแล้วนะครับ ก็เลยซื้อขนมให้อีคิวเป็นการตอบแทน กะเดี๋ยวสิกลับแล้วนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนี่ครับ เพิ่นเข้าแล่นขึ้นไปในเฮือนเพิ่นว่าไกลๆ ไปแหละ <laughs> เออ เพิ่นแม่จันลา เพิ่นอยู่ เพิ่นกำลังเกือหมาเพิ่น <laughs> เพิ่นเห็นหมาแล้ว เมื่อกี้นี่หาบ่เห็น บ๊ายบาย บ๊ายบายเลยแม่ บ๊ายบายเลยแม่ บ๊ายบายเลยแม่อีคิว โอเค แม่จันลา ไปแล้วนี่ครับทุกคน ไปแล้ว สวัสดีครับ